ตาสวยจังเลย วางไว้ดีกว่า ไปดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวฉันลืมอะไรนะเฮ้ยไปเอาอะไรดีกว่าฮะ ตุ๊กตาหาย มีแต่เด็กนี่ เอาแล้วตุ๊กตามันอยู่ นี่ไง นายมาอยู่นี่ได้ไง นายซัดมาใช่ไหม ฮะ ฉันหยิบมาแล้ว อ้าว หาย หายนี่ นี่ไง นายมาอยู่นี่ได้ไง เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เอามันนี่ นี่มันตุ๊กตาผีนี่ นี่มันตุ๊กตาผีเราต้องจับ โยนมัน โยนมันทิ้งไป เอ้า หาย มันหายไปไหน เห็นไหม ไม่เห็น ไปหา เห็นตุ๊กตามิกกี้เมาส์ไหมเด็กนี่ เด็กเหี้ย
ก็เลยตามมากินกับทำมัน
ไม่มี ไม่เห็น ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะไม่มี นี่ไง ไอ้ตุ๊กตาเวน จะเอาใช่ไหม สวัสดี อ่ะ ยงนี่ สวัสดี ผมมิกกี้เมาส์ มองหน้าหาพ่อ เจ๋งเจ๋ว เจ๋งเจ๋ว ไปละ ไม่ได้ละ ทำไมโทรศัพท์กูมันจางเนี่ย จ้องมันไว้ เขาจ้องจะเล่นคุณ มิกกี้เมาส์มันเหี้ย มันเฮี้ยนนะคะ เราอย่าไปยุ่งกับมัน นอนดีกว่า
ก็เลยสักอย่าง
นอนดีกว่า ดูโทรศัพท์ด้วย เออไปหน้าบ้านดีกว่า ไปดูว่าตุ๊กตามิกกี้เมาส์ยังอยู่ไหม ฮะ ว่าแล้วมันต้องหายไป ไปตามหาคนที่มันจะฆ่าเรา เฮ้ย นี่ไง ไอ้ตุ๊กตาเวน มานี่ ไปชดใช้กรรม นอนนอกบ้าน จบแต่เพียงเท่านี้มันคือละครเหี้ย